แต่คือสัญลักษณ์ของความอบอุ่น รอยยิ้มและสายใยแห่งครอบครัวค่ำคืนนี้ครับ ทุกท่านเหนือฟากฟ้าท้องสนามหลวง เราจะร่วมกันเฉลิมฉลองประเพณีอันยิ่งใหญ่ ผ่านแสงแห่งศิลปะ สีสันแห่งวัฒนธรรมสุดตระการตาไปพร้อมกัน
สำคัญในฐานะพาหนะของนางสงกรานต์นามว่าทุงสะเทวี ที่เสด็จมาในท่าไสยาสน์หลับตาอยู่เหนือหลังครุฑอย่างสง่างาม
แสงสีทองที่เปล่งประกายจากวัดอรุณราชวราราม สัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง ความสง่างามของพระปรางอันยิ่งใหญ่และทรงคุณค่า ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลา ไม่เพียงเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนา
และความกล้าหาญที่ไม่มีที่สิ้นสุด Hanuman yawning as a star and moon reflects the power of Thai culture. The light that changed the sky into stars and moons, like Hanuman's time.
เป็นภาพลักษณ์แห่งความน่าเกรงขาม กลับกลายมาเป็นยักษ์ผู้แสนเป็นมิตร บนรถตุ๊กตุ๊กยานพาหนะสุดคลาสสิกไฮไลท์หนึ่งของการมาเที่ยวเมืองไทย ที่คนทั่วโลกรู้จักถ่ายทอดความสนุกสนานตามวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างมีชีวิตชีวา
กางเกงช้าง โดดเด่นด้วยลวดลายอันงดงามของช้างที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ถูกนำมาถักทอเป็นลวดลาย ผสานความเป็นไทย สะท้อนถึงความอ่อนช้อย และความแข็งแกร่งในคราเดียวกัน
สยามเมืองยิ้ม ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่รอยยิ้มอันจริงใจของชาวไทยเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงหัวใจสำคัญของวัฒนธรรม อย่างการไหว้ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเคารพ ความอ่อนน้อม ความสุภาพ อ่อนโยน และเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
บอกให้โลกรู้ I love Thailand ดินแดนแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม พญานาค ความเชื่อในจิตวิญญาณของไทย ศิลปะการต่อสู้อันแข็งแกร่ง หนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์อันทรงคุณค่าที่คนทั้งโลกให้การยอมรับ สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยที่แกร่ง สง่างาม
แต่สัมผัสได้ด้วยจิตวิญญาณ นี่คือยันต์มหาอุดนับว่าเป็นหนึ่งในยันต์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เชื่อกันว่าเป็นเครื่องคุ้มครองภัย เสริมพลังชีวิต และนำมาซึ่งความโชคไทยได้อย่างสง่างาม และน่าภาคภูมิใจ Ladies and gentlemen, this is พระราม the noble hero.
ราชา เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต นอกจากนี้ยังถูกนับถือเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติค่ำคืนนี้ท้าวเวสสุวรรณจะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา The Ministry of Tourism and Sports.
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Tourism Authority of Thailand.
Amazing Thailand.
ในโอกาสที่รัฐบาลประกาศโครงการ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 การแสดงสุดพิเศษที่ทุกท่านได้รับชมในค่ำคืนนี้ ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
พร้อมกันนั้นนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ร่วมกันถ่ายภาพและวิดีโอ การแสดงโดยแปรอักษรในครั้งนี้ ก่อนโพสต์ลงโซเชียลขอความ